คลิปนี้เรามาเป่าปิงปองลงแก้วกันนะครับ
เอ๊
หนึ่งลูกได้หนึ่งใบ
ครั้งละลูกครั้งละลูกวนกันจนกว่าจะหมดแล้วกันนะครับ
โอเคครับ
เริ่มจากน้องไกด์ก่อนเลยครับ ไปแล้ว
ยัง
อย่าขำ
เอ๊
ผมบอกแล้วพี่เล่นเกินพี่เล่นเกินมันก็เลยไม่ลง
ตาอ้วน ตาอ้วนตาอ้วน
ตาอัญญา
เป่าลงอย่าเป่าให้ลง
กัญญาไม่ลงไม่ลงไม่ลงกัญญาไม่ลง
อย่าเป่าให้ลง
เป่าแรงๆสิคะ
น้องอุ้ย
อุ้ย
ว้า
เอาให้แรงหน่อยครับ
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
อย่าขอนะ
ไม่ลงกินตีไม่ลงกินตีไม่ลง
เฮ้ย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  อย่างบ่า
กินตีก็
Oh my god
ตะไคร้
แพนเค้ก
ค่ะคุณแพนเค้กนะคะ
แพนเค้กเอ้า
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
เขามั่ง
ไม่ลงไม่ลง
ตาป้า
เอา
ไม่ลงไม่ลง
ลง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ลง
เก่งมากมากเก่งมากมาก
เอาฮะ ยอดเลยสุดยอดเลยครับ
โอ้เขาไม่ลงกันนะเนี่ย
ปูตาปู
คุณปู่อย่าเอาหมดนะ
เออคุณปู่
หนักสิต้องลูกหนัก
ไปโหเล็งด้วยเป็นช่างอ่ะ โอ้โห
โอ้
เฮ้ย
ออกข้าง
เฮ้ย
เฮ้ย
ตาพี่เฟิร์ส
พี่เบิร์ดลงลงพี่เบิร์ดลงลงนักเป่า
เออ
ว้า
ตาน้อง
ไก่
ออกข้างไปเลย
น้องกายไป
ไปยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นิดเดียวอ้วนอ้วน
อัญญา
อันยา แรงแรง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย ประเทศไปบ้านยายเพนแล้ว
เดียว
เอว
เป่าเอา
อึดอึดอึด
อุ้ย
เอ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิด
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
อึดอึด
เฮ้ยโอ้โห อุตส่าห์ใส่หัวช่วย
ลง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 
เอ้า
โอ้โห ไปเป่าข้างบนนุ่นน่ะ
เป็นต้องได้ต้องได้ต้องได้
ป้าเพนป้าเพนได้ได้ป้าเพนได้ได้
เอ้า เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ทำไมถึงเก่งอย่างนี้
เฮ้ยเก่งว่ะเก่งว่ะ
แบบนี
ตาไป
้ ได้สองใบแล้วได้สองใบแล้ว
แล้วนะครับ
ตาปู
ตาปู
เอา
คุณปู่ลงลงคุณปู่ลงลง
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย พี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
เอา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 ลงลงลงเฮ้ยอึด
พี่เบิร์ดลงลง
เฮ้ย
อึดอึด ไปดังเดียวกันเลย
เอาอีกรอบหนึ่งดูแล้วจะไม่หมดง่ายฮะเอารอบสุดท้ายแล้วนะเอาให้ลง
เอา
เอาเร็วเร็ว
นะ
เอา
เร็วเราสุดท้ายแล้วเร็วเร็วเร็ว
ครับ
เอาลงลงลงเฮ้
เฮ้ย
ไปนู่นเลย
ย
ตาอ้วนตาอ้วน
อัญญาลงลง
เอาเอาเอา
ไม่ลงไม่ลง
เดี๋ยว
เฮ้ย
เอาบอลบอลเอา
บอลตั้งให้มันเฉยๆก่อนลูกตั้งเฉยๆก่อน
ตั้งเฉยๆก่อนลูกตั้งเฉยๆก่อน
เอา
นั่นอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยว
บอลเฉียดสองรอบละ
จงไม่ลง
อะไรยังไม่ได้เป่าเลย
เอาเอาเอา
จงไม่ลง
เอา ลงล ลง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 
อ้าว
ตามแล้ว
เป่าให้ดีนะ
แพนเค้กลงนะ
เดี๋ยวไปเป่าข้างบน
อย่าดิ
แพนเค้กแพนเค้ก
หมดแรง อ้าว
อืดอืดอืดเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย โอ้โหไม่มีแรงลงเลยเนี่ย
ข้าง ไปข้างเมื่อกี้ตรงแล้วเนาะ
แรงไม่มี
เออ
ตาโป
ตรง
คุณปู่
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
หน่อยเดียวเองอะ
วิ่งเลาะขอบแก้วเลยอ่ะดูพี่เฟิร์สนี่ ลงไหม
เปิดลง
อืดอืดอืด
พอแล้วครับ
ทีมนี้
มาเล
เออ
ป้าได้
ย
เบาไปหน่อยเมื่อกี้นะ
ได้เลย
ได้3 คน
ได้ 3 คนเอง
ฮัลโหล
2 คน